สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงริงโทนในเครื่อง Moto จี ยี่สิบ ที่เป็น pure Android เนี่ยนะมันดังไม่ต่อเนื่อง คือเวลาเราตั้งเสียงริงโทนมันก็ดังอะนะมันก็ดังเสียงของมันขึ้นมานะแต่แต่สักพักมันจะมีเสียงพูดอะไรก็ไม่รู้ น่ารำคาญเออบางทีใหม่ๆรู้สึกน่ารำคาญอ๋อถ้าฟังดีๆเอาค่อยๆฟังนะไอไอเสียงที่พูดเสียงที่ผู้หญิงที่พูดระหว่างริงโทนเนี่ยคือริงโทนมันดังขึ้นมาเวลามีใครโทรเข้ามาเนี่ยมันดังขึ้นมาปั๊บเนี่ยสักพักเสียงริงโทนจะเบาลงแล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูด อย่าง Android อ่ะมันพูดพูดว่าเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นเบอร์อะไรเช่นเออเบอร์ที่โทรเข้ามาตอนนี้เป็นเบอร์ศูนย์ สอง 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 สองอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะบอกอะไรอย่างเงี้ยนะเขาพยายามจะบอกเพื่อบางทีแบบ บางทีเราจะได้รู้ว่าเราควรจะรับไหมเออได้ยินเสียงริงโทนเราก็หันไปแล้วก็ฟังมันนิดนึงว่าเออเขาพูดอะไรอ่ะเออถ้าพูดแล้วแล้วเบอร์เบอร์นี้ควรจะรับก็จะได้หยิบโทรศัพท์มารับเออบางเบอร์มันไม่ควรจะรับเราก็ปล่อยมันดังอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ามันมันก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนนะแต่ใครบางคนก็จะรำคาญอ่ารำคาญแล้วมันอยากจะปิดนะ อยากให้มันมีแต่เสียงริงโทนได้ไหมไม่ต้องมีเสียงพูดพูดอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปิดตรงไหนตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า เออมันมีฟังก์ชันนี้มาหลังอัปเดตนะอ่าต้องบอกก่อนว่าใหม่ๆหาไม่เจอไม่รู้ปิดตรงไหนหาอยู่เลยหาไม่เจอเลยมันมาหลังจากอัปเดตอัปเดตตอนไหนอ่าอัปเดตอัปเดตรุ่นอัปเดตเป็นอะไรอ่านี่อัปเดตเออเป็นเวอร์ชั่นไม่รู้ Android สิบเอ็ดนะไม่รู้รุ่นไหนนะพี่นะแต่เขาบอกว่าผมอัปเดตวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสองรุ่นที่อัปเดตก็ อาร์ ที เอ เอส สามหนึ่งจุดหกแปด ขีดสาม สี่ขีดสามเออนะเออพี่ต้องใหม่กว่าผมหรือไม่ก็เท่าผมมาถึงจะมีฟังก์ชันนี้นะอ่ะต้องบอกก่อนไม่งั้น ถ้าพี่หาไม่เจอพี่ก็อัปเดตซะนะพี่นะโทรศัพท์พี่นะ ถ้าพี่อยากจะปิดเสียงพูดให้มันมีแต่ริงโทนเฉยๆเวลาดังมีคนโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเมื่ออัปเดตแล้วมันก็สามารถเข้าไปตั้งค่าในโทรศัพท์ได้นี่อ่ะกดเข้าไปหลังจากนั้นเราก็ไปกดไม่ใช่สิโอ้โหไปทะลึกเลยไปที่จุดสามจุดมุมบนด้านขวาตรงนี้นี่อ่าแล้วเราก็ไปเลือกนี่ การตั้งค่ากดลงไปในการตั้งค่าหลังจากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างโรยลูดนิ้วขึ้นไปข้างบนพี่เอาให้สุดเลยก็ได้นะคุณก็จะเห็นนี่การอ่านหมายเลขผู้โทรอันนี้เป็นฟังก์ชันที่โผล่ขึ้นมาหลังจากอัปเดตคือให้ปิดได้หรือจะเปลี่ยนอะไรก็ได้อ่าแล้วเราก็กดลงเข้าไปดูเนี่ยกดเข้าไปแล้วจากนั้นเราก็ไปกดตรงนี้นี่มันเขียนคำว่าเสมออยู่เนาะอ่ะกดลงไปเขาก็จะให้เลือกว่าจะให้พูดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาไหมอันนี้มันตั้งไว้ที่เสมอเราก็อืม เอาอะไรล่ะ มันก็จะมีให้เลือกอ่าจะให้พูดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เฉพาะตอนที่เราใส่หูฟังไหมเออหรือว่าไม่ต้องพูดเลย เราก็เลือกเอาสักอันก็แล้วกันอ่ะถ้าสมมติเราไม่อยากได้เลยเราก็กดให้เป็นไม่เลยตรงนี้นี่ มันก็จะเขียนคำว่าไม่เลย หลังจากนี้ไปเวลามีใครโทรเข้ามา มันก็จะไม่พูดเบอร์โทรศัพท์มีแต่เสียงริงโทนอย่างเดียว เพราะอะไร บางทีเสียงริงโทนเราตั้งเอาไว้ดังอยู่แล้วอ่ะพอมันมีเสียงพูดแล้วมันเบาเสียงริงโทนลงทำให้เราไม่ได้ยินนึกว่าเฮ้ยเขาวางหูไปแล้ว <laughs> คือเสียงพูดมันก็ไม่ได้ดังไงเออแล้วก็ผมก็เข้าใจพี่นะแต่ริงโทนผมมันดังอ่ะเออแล้วแล้วพี่อยู่ดีมันเบาลงนี่ผมก็นึกว่ามันวางหูแล้วอยู่ดีสักพักพอพูดเบอร์เสร็จมันก็ดังขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย โอ้ยไม่พูดได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ตั้งแบบไม่พูดไปเลยก็แล้วกันอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าให้เวลา เสียงริงโทนดังมันดังต่อเนื่องไม่ต้องมีเสียงพูดมาให้ให้รำคาญใจเออแล้วเราคนที่ชอบก็ตั้งไปก็แล้วกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ